โอ้โห ไหนเอ่ย
ไอ้ไอ้ป๊าป๊า
ใช่เอาโชว์หัวเหม่งหน่อยลูกอึดจึงโอ้โห
โอ้ โห
หัวเหม่งจริงๆเลย
ไหนอะ อั่งเปาอยู่ไหนเนี่ย
ออกมากินอะไรครับ
โอเคด้วย
ลูกมากินอะไร
อยู่อยู่ร้านหมูทุบใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวหมูทุบ
กิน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 ไอ กินกินกินนะจุ่ม ไอกินนะจุ่มไอ
ให้กินในตาก็ดู ปิ๊งปิ๊ง พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้
เอา
อ่ะ ไม่นำ
สกปรก
เอาเอาไปได้ เอาเอาไปได้ เอง
บ๊ายบายเร็ว
พอแล้วไป บ๊ายบาย
อ่ะให้ให้กดปิดเอง สีแดงๆอยู่ตรงไหนกดเลยกดปิดตรงไหน
อีกคน